กลไกการเกิดพฤติกรรมของสัตว์สามารถอธิบายได้จากหลายมุมมอง โดยรวมถึงกระบวนการต่างๆที่ทำให้สัตว์สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าและสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในสภาพแวดล้อมได้ กลไกทางพันธุกรรม Genetic Mechanism พฤติกรรมหลาย ๆ อย่างของสัตว์ถูกกำหนดโดยพันธุกรรมที่สืบทอดมาจากรุ่นก่อน ซึ่งเป็นพฤติกรรมที่มีประโยชน์ในการอยู่รอด ตัวอย่างเช่น การสร้างรังของนก การล่าเหยื่อของสัตว์นักล่า หรือการป้องกันตัวเองจากศัตรู พฤติกรรมเหล่านี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ และมักจะเป็นลักษณะเฉพาะของแต่ละสายพันธุ์
2. กลไกทางระบบประสาทหรือ Neural Mechanism ระบบประสาทประกอบไปด้วยสมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาท ซึ่งทำหน้าที่รับและส่งข้อมูลระหว่างส่วนต่างๆของร่างกาย สิ่งเร้าจากภายนอก เช่น การมองเห็น การได้ยิน การสัมผัส หรือการดมกลิ่น จะถูกส่งผ่านเส้นประสาทไปยังสมองเพื่อประมวลผล และสมองจะส่งสัญญาณกลับมายังกล้ามเนื้อหรืออวัยวะอื่นๆ เพื่อทำการตอบสนอง พฤติกรรมของสัตว์จึงเป็นผลมาจากการทำงานของระบบประสาทที่ซับซ้อน 3. กลไกทางฮอร์โมนหรือ Hormone Mechanism ฮอร์โมนมีบทบาทสำคัญในการควบคุมและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสัตว์ในช่วงเวลาที่สำคัญ เช่น ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ฮอร์โมนบางชนิดจะเพิ่มขึ้นและกระตุ้นพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับการหาคู่ การดูแลลูกหลาน หรือการปกป้องดินแดน นอกจากนี้ ฮอร์โมนยังมีผลต่ออารมณ์และการตอบสนองต่อความเครียดของสัตว์อีกด้วย
กลไกทางสภาพแวดล้อม Environmental Mechanism สภาพแวดล้อมมีผลกระทบต่อพฤติกรรมของสัตว์ เช่น การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ ฤดูกาล หรือการมีอยู่ของอาหารและน้ำ เมื่อสิ่งเหล่านี้เปลี่ยนแปลง สัตว์จะปรับพฤติกรรมของตนเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ใหม่ ตัวอย่างเช่น การอพยพของนกเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศหนาว หรือการปรับพฤติกรรมการกินเพื่อให้เข้ากับความพร้อมของอาหาร กลไกทางการเรียนรู้ Learning Mechanism สัตว์สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์ของตนเองและปรับตัวตามการเรียนรู้ การเรียนรู้สามารถเกิดขึ้นผ่านการสังเกตของพฤติกรรมของสัตว์ตัวอื่น ๆ การลองผิดลองถูก หรือการตอบสนองต่อผลกระทบที่เกิดจากพฤติกรรมของตน การเรียนรู้ช่วยให้สัตว์สามารถปรับตัวและเอาตัวรอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงได้
กลไกทางสังคม หรือ Social Mechanism พฤติกรรมทางสังคมเกิดขึ้นเมื่อสัตว์ต้องปฏิสัมพันธ์กับสัตว์ตัวอื่นในกลุ่ม สัตว์บางชนิดอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มใหญ่ เช่น ฝูงนก ฝูงปลา หรือกลุ่มสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม การสื่อสาร การแข่งขัน การแบ่งปันอาหาร หรือการดูแลลูกหลาน ล้วนเป็นพฤติกรรมทางสังคมที่ช่วยให้กลุ่มสามารถดำรงอยู่และสืบทอดต่อไปได้ กลไกเหล่านี้ทำงานร่วมกันในการกำหนดและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของสัตว์ ทำให้พวกมันสามารถตอบสนองต่อสิ่งแวดล้อมและเอาตัวรอดในธรรมชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ